อลังการกับเกมของเซกานะครับผม เกมเซกาเกมนี้ก็คือ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออะไรสักครู่นะครับ เป็นเกมของค่ายเซกานะครับ ก็คือ Crazy Taxi นั่นเองนะครับของน่าจะยุค 90 เลยนะครับผม เอ้ย อันนี้ผมไม่เคยเล่น อยากลองเล่นนะ โอ้ ดัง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  play เลยแล้วกันครับผม play game นะครับผม ซีบ็อกเอาปกติกันแล้วกัน arcade โอ้ ไม่ได้จ่ายก็ไม่ได้ขึ้นนะจ๊ะ เอ้ย โอ้โห เพลง <laughs> เอาคนนี้แล้วกันครับ อเล็กซ์ นะครับ Enter โอ้โห โห เกม เหมือนเพย์วันครับ เดี๋ยวผมยังไม่เคยเล่น ขึ้นมาครับ โอ้ Crazy Taxi โอ้โห เกมในตำนานครับผม เอ้ย <laughs> ผมไม่ค่อยถนัดเกมขับรถด้วย ถ้าผมเล่นผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะลองรีบซิ่งดู โอเค ได้ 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 เดี๋ยวขอบอกเสียงเกมก่อนครับ เสียงดังเกิน ชนซะ เฮ้ย รถคันนี้คุ้นๆนะครับ ขึ้นมาครับ ไปเลย มุ่งไปเลย Crazy Taxi อเล็กขับรถเก่งอยู่แล้ว โอ้โห โอ้โห ดูมันปาดหน้ากัน <laughs> โอ้โห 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 เกมของค่ายเซกานะครับ เกมของค่ายเซกา เกมนี้ผมก็เคยเล่นอยู่นะ ของ PlayStation หรือเปล่านะ ผมลืมไปแล้ว ลืมมานานมากครับเกมนี้ ตั้งแต่ยุคพ่อผมอะ ไปเลยครับ ผมว่ายังไงมันก็ยังหนุกอยู่ดีอะ นี่ไงอยู่นี่ ตัดหน้าไปเลย ไม่หยุด โอเค normal อ๋อ เป็นแบบจับเวลาเหรอ โห เพลง ถ้าเพลงเข้านี่ผมโดนเรียกลิขสิทธิ์แน่นอน <laughs> เดี๋ยวนะ แล้วมีรถไหมอะ เอ้ย โค้ด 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 ไปเลยครับ ขึ้นมาครับ ขึ้นมา โอ้ ได้เวลาเพิ่มใช่ไหม โอ้ 400 กว่าเมตร ใช่ไหม 400 กว่าเมตร ไปเลย ไปยาวๆครับ ไปยาวๆ ยาวๆ ยาวๆ เลย ไป ดิฟ ดิฟด้วย ดิฟ โอ้ย ผิดทาง ผิดทาง ไปเลย เร็ว รีบเลย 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 เลี้ยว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 ไปถึงแล้ว ถึงแล้วคุณลูกค้าได้3คนเองเลย ได้เพิ่มมา2 second โอ้โห หาลูกค้าต่อไม่ทัน ทันไหมทันไหม ชนก่อน <laughs> ผมมาเร็วเกิน เมื่อกี้ถ้าเสียงแปลกๆก็ขอไปด้วยนะครับผม ตรงข้อหูฟังหลุดนะครับ หายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวผมจะต้องหาแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวผมตัดเลยแล้วกัน Game over Not this test New game เอ๊ะ 7 74 74 F แล้วกัน <laughs> โอเค เอา new game เหมือนเดิมนะครับผม Original แล้วกัน นี่อยากกลับไปเล่นเหมือนกันนะ เอาใครดีตอนนี้ กัส D B G J J หรือเปล่า อันนี้เอาแก๊ส คนนี้แล้วกันนะ อยากเห็นมันเปลี่ยนรถด้วยไหมเปลี่ยนรถด้วยเหรอ เฮ้ยจ้าบรถลุงคนนี้จ้าบ ไปเลย ได้เวลาแล้ว โอ้โห ไปเลยครับ ยาวๆไป อุ้ยเร็วอยู่นะ <laughs> ชนเละเลย โอ้เพลงนี่ก็มันเหลือเกิน โอ้โหยาวๆไปครับ ไม่ชน <laughs> เลี้ยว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 ชน <laughs> โอ้โห รถไม่มี logic เลย เฮ้ยมันกลิ่นอายยังอยู่อ่ะคุณผู้ชม กลิ่นอายของแบบพวกเครื่อง PlayStation อ่ะยังอยู่อ่ะ ของฝั่งของเซกานะครับผม หาลูกค้า นั่นไง ลูกค้าคนนั้น เฮ้ยชอบแนวรถอย่างเงี้ยครับ เท่ดีนะ ยาวๆไปครับผม โอ้ ไปเลย เร็วๆเลยฮะ เลี้ยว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 ไปยาวๆยาวๆโอ้โห <laughs> Crazy Taxi สมชื่อเกมครับ <laughs> ค่ายเกมนี้สุดยอดครับ ต้องขึ้นตรงนี้ใช่ไหม เลี้ยวไปเลี้ยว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 โอ้โห เดี๋ยวนะ เหมือนวนกลับไหมเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่วนกลับใช่ไหม นี่ไงตรงนี้ รีบ ไปเลยครับ ไปเลย ลูกค้า เออ เยี่ยม เยี่ยม ลูกค้าให้เยี่ยม เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมเป็นสีแดง รีบเหรอหรืออะไร ใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับผม ผมเพิ่งเอากลับมาเล่นนะ เกมนี้ ของค่ายเซกาโอ้โห texture เหมือน PlayStation 1อะ ใช่ไหม ผมลืมไปแล้ว มันนานมากแล้วครับเกมเนี้ย เฮ้ย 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 ลงน้ำทำไม ต้องหาทางอ้อมไป ต้องหาทางอ้อมไป โห มันติด ผมว่าลูกค้าคนนี้ไม่น่าได้ แล้วติด นี่ เฮ้ย ลูก ทันไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ขับรถได้กระจอกมาก ไม่ทันครับ ไม่ทัน ไม่ทัน โทษทีคุณลูกค้า ผมขอโทษ แบด โอ้ เฮ้ย ลูกค้ากระโดดลง โอ้โห ลืมหมดเลยครับผมเกมนี้ สุดยอด รอรับลูกค้าก่อน ขึ้นมาครับ โอ้ 1 กิโลเมตรอ่ะ 1 กิโล เฮ้ย ให้เวลาเยอะอยู่นะ ทันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ต้องดูก่อน แล้วคือแมปใหญ่นะ ไม่ใช่แมปเล็กๆ ชนเลยครับ ใครจะมาขวางหน้าเรา ไม่มีทางหรอก <laughs> ไปเลยครับ โอ้โห โคตรซิ่งอ่ะ คุณผู้ชม เอ๊ะ มันหน้าเหินอ่ะ โอ้โห แท็กซี่เถื่อนปะเนี่ย เอ้ย หยุด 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 เหลือง โอ้ย สปีดดี้ โอ้โห สุดยอด มารับคนต่อไปเลยแล้วกัน มาครับ อ๋อ 700 กว่าเมตรไปเลยครับ คุณผู้หญิง แล้วเหมือนแท็กซี่ในเมืองนี้มีคันเดียวหรือเปล่า <laughs> มีคนอื่นดูไม่ค่อยรับเลย โอเค เออ เลี้ยว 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 เลี้ยวก่อน <laughs> ไปยาวๆ ยาวๆ ยาวๆ โอเค ไปยาวๆครับ โอ้โห เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวไปยาวๆ เลี้ยวเลย ไปหนึ่งครับ <laughs> โอเคครับ มาต่อ เมื่อกี้ลูกค้าคนเมื่อกี้แบบ คือเขาบอกว่าเราสโลว์ เราช้า โอ้โห เอ้ย 200 กว่าเมตรทันไหมเนี่ย น่าจะทันนะ 200 กว่าเมตรเอง โอ้ 26 วิ ให้เวลาน้อยไปเปล่าน้อง เอ้ย เรียกพี่อะ เฮ้ย เดี๋ยว หรือผมมาผิดทางหรือเปล่า มันดูเหมือนมันเชื่อมได้หลายทางนะ เกมนี้ผมลืมไปแล้ว มันเกมนานอะ ไม่น่าทันครับ เพราะว่าไม่ชินด้วย เดี๋ยวต้องเล่นสักพักหนึ่งครับ มันถึงจะชิน <laughs> โขกรถผมทำไม ลงไปเลยอะ ลงไป <laughs> เฮ้ย มาทันไปไหนครับ300กว่าเมตรมาเอ้ย ขอให้มันทันเถอะตาเนี้ย อยากได้จริงๆ ทางนู้นเหรอ ได้ โอ้ไม่ทัน <laughs> มันไม่ทันตรงที่มันจะชนนี่แหละ มันจะทันตรงแบบถ้าเป็นทางยาวเนี่ยจะทันนะ เนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยเนี่ยผมชอบลืมเส้นทางอ่ะ ผมพอจำทางได้อยู่นะว่าทางไปทางไหนบ้างแต่ว่า ไม่ได้เล่นนานไง โอ้ทันไหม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 อย่าขวาง อย่าขวาง อย่าขวาง โอ้ถึง <laughs> เสียง ถึงครับแต่ว่าไอ้นี่นิดหน่อยนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับที่รับชมมานะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ตั้งด้านใต้คลิปนะครับผม Crazy Taxi เกมในตำนานนะครับของยุค 90 เลยนะครับขอบคุณที่ตามชมผลงานของผมนะครับ คลิปหน้าอาจจะเป็นเล่นกับคุณเนทวันนะครับผมขอบคุณมากที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม